สวัสดีครับผมบิ๊กพงษ์ระพี พบกันอีกครั้งในช่องอนุบาลคริปโตนะครับ สำหรับวันนี้จะมาในหัวข้อพิเศษ เพราะว่าเป็นเรื่อง debate Bitcoin ที่ช่วงนี้เริ่มมีดราม่าออกสื่อใหญ่กันมากขึ้นในบ้านเรา ว่าไปแล้วดราม่าพวกนี้ก็มีกันตั้งนานนับเป็นร้อยเป็นพันครั้ง แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่ามีตัวละครใหม่ๆเข้ามา โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงวิชาการ เริ่มออกมาให้ความคิดเห็นแบบสับแหลกแล้วก็ลูบหัว ซึ่งดูท่าทีแล้วก็แปลกดีนะ ส่วนเบื้องลึกจะมีแรงจูงใจอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าประเด็นดราม่าที่กลายเป็น debate สองขั้ว เนื้อหาที่คุยมีหลายอย่างที่น่าจะเอามาเล่า เอามาวิเคราะห์ต่อ เพื่อให้เพื่อนที่อยู่นอกวงการ คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ หรือคนที่อยู่ในแวดวงคริปโตมานาน มาออกกำลังทางด้านความคิดกัน สุขภาพปัญญาจะได้แข็งแรง โดยผมจะตัดชื่อของตัวละครทิ้งไปนะครับ ใครอยากจะคิดว่าเป็นคนไหนอย่างไรก็เชิญตามสะดวกเลยนะครับ ผมขอเรียกคนที่ออกมาสับบิตคอยว่า Mr. Anti Bitcoin จากนั้นผมก็จะลองตอบลองไขประเด็นตามความคิดความเข้าใจของผมว่ากันตามนี้นะครับ เรามาเริ่มที่ประเด็นแรกก่อนเลยนะ Mr. Anti Bitcoin บอกว่า Bitcoin เป็นอากาศธาตุไม่มีมูลค่า ราคาที่เห็นนั้นคนมโนไปเอง มันเป็นฟองสบู่ มันเป็นการเก็งกำไรอย่างเดียว แล้วก็พร้อมกับยกตัวอย่างว่าวิกฤตในปี 2008 ที่เรียกว่าวิกฤตซับไพรม์ ขนาดบ้านที่มีมูลค่ายังพังได้เลย นับประสาอะไรกับสิ่งที่จับต้องไม่ได้อย่างบิตคอยน์ เอาเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ แกยกเคสวิกฤตซับไพรม์มา แล้วก็โยงกับบ้าน ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัญหาตัวบ้าน มันเป็นปัญหาสินเชื่อด้อยคุณภาพที่ผูกกับบ้าน แล้วเรื่องมันก็เกิดจากความโลภของแบงค์ที่เอาสินเชื่อด้อยคุณภาพ สินเชื่อดีมายำรวมกัน แล้วก็หั่นออกมาเป็นชิ้นเล็กๆ ออกมาเป็นตราสารทางการเงินที่เรียกว่า MBS จากนั้นก็เอาไปแต่งตัว คือเอาไปทำประกัน เอาไปดันให้มีเครดิตเรตติ้งดีๆ แล้วก็เอาไปขายให้กับนักลงทุน โดยเฉพาะสถาบันกองทุนใหญ่ๆ ปรากฏว่าขายดิบขายดี พวกแบงก์ก็เลยวนลูปมาหาคนซื้อบ้านใหม่อย่างเร่งด่วน ทั้งที่พวกนี้ไม่ได้มีศักยภาพในการผ่อน หรือบางคนเขามีบ้านอยู่แล้ว แต่เขาต้องการสินเชื่อเพื่อมาทำของขาย ก็เลยไปกวาดเอามา ซึ่งบางคนก็มีบ้านอยู่ในมือถึง 4-5 หลังด้วยกัน และเขาก็ทำอย่างนี้ในวงกว้างทั้งประเทศเลย ดังนั้นปัญหาของมันก็คือหนี้ด้อยคุณภาพที่หลอกชาวบ้าน ไม่ใช่เรื่องบ้าน และที่มันพังก็เพราะเรื่องนี้ มันเป็นความโลภของทุนแบงก์ สุดท้ายเมื่อมันพัง รัฐก็เข้าไปอุ้ม โดยใช้เงินภาษี ดังนั้นเอาเรื่องนี้มาโยงกับมูลค่าของบิตคอยน์มันคนละเรื่องกันครับ และยิ่งยกเคสนี้ก็ยิ่งเข้าตัวเอง เพราะว่ามันเป็นตัวแสดงถึงความไม่รับผิดชอบของรัฐ ที่เข้าไปอุ้มคนรวย และความซวยก็ผลักให้กับคนจนรับไป คือทุกวันนี้ผมยังเข้าใจว่าหนี้พวกนี้ยังอยู่ในบัญชีของเฟดอยู่เลย และการที่ Mr. Anti Bitcoin บอกว่า Bitcoin เป็นอากาศธาตุกับตัวอย่างที่ยกมา คือเหมือนแกกำลังจะบอกว่า Bitcoin เป็นอะไรก็ไม่รู้ที่จับต้องไม่ได้ มันเป็นโค้ด มันเป็นตัวเลขลอยๆ แล้วก็ไปจบว่ามันก็เลยไม่มีมูลค่า ดังนั้นที่มันซื้อขายกันอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะว่าความมโนของคนส่วนใหญ่ที่เข้าไปเล่น ขอโทษครับ ท่านเคยสังเกตไหมครับว่าบริษัทที่มีมูลค่ามากกว่า 2 ล้านล้านดอลลาร์ เป็นอันดับ 2 ของโลกที่ชื่อว่า Microsoft รายได้เขามาจากโปรแกรมที่ชื่อว่า Windows และ Office ขายกันมา 20-30 ปี มันเป็นโค้ดนะครับ มันล่องลอยอยู่ในอากาศ จับต้องไม่ได้ แต่บริษัทจำนวนมากทั่วโลกต้องจ่ายเดือนละเป็นหมื่นเป็นแสน เพื่อใช้โค้ดพวกนี้ ถามว่าอันนี้มโนไหม ทีนี้มาดูตราสารอนุพันธ์บ้างที่เทรดกันในบ้านเราแล้วก็ทั่วโลก อย่างเช่น Index Future มันมีตัวอะไรที่จับต้องได้ไหม ดัชนีหุ้นมันจะส่งมอบกันอย่างไร ในตลาดฟิวเจอร์โลกอย่างเช่นตลาด CME ซึ่งเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่มหึมา สัญญาฟิวเจอร์แปลกๆ เยอะแยะ แม้กระทั่งสัญญาฟิวเจอร์พายุเฮอริเคนก็มี คือทั้งตลาดซื้อขายกันในแต่ละวันเป็นหมื่นเป็นแสนล้านดอลลาร์ มันจับต้องไม่ได้ ผมถามว่าอันนี้มันมโนไหม มันเป็นอากาศธาตุหรือเปล่า แล้วมันจะส่งมอบพายุเฮอริเคนกันอย่างไร แต่เขาเทรดกันอยู่นะ ทีนี้ลองมาดูสิ่งที่ใกล้ตัวอีกนิดนึง พวกแนวคิดทฤษฎีของนักวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนกัน นักวิชาการสายต่างๆ ปรัชญาที่นักคิดทั้งหลายที่คิดขึ้นมา แล้วก็ตีพิมพ์ผลงานลงวารสารหนังสือต่างๆ ดูดีๆนะครับ มันคือความคิด ส่วนภาชนะที่รองรับความคิดนี้ก็คือกระดาษ แต่ทั้งโลกชื่นชม ให้คุณค่า และสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มันก็มีมูลค่าสูงมากๆ ผมถามว่าอันนี้อากาศธาตุหรือเปล่า เอาตัวอย่างพอแค่นี้ก่อนนะครับ พอหอมปากหอมคอ แล้วก็ถ้าท่านเปิดใจเสียหน่อยนะครับทำการบ้านเพิ่มอีกสักนิดหนึ่ง เพราะมันต้องใช้ความรู้ไปต่อความรู้ แล้วก็จะพบว่า Bitcoin เป็นผลงานเชิงวิศวกรรมทางการเงินชิ้นเอกในประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยมีมาก่อน มันสร้างขึ้นอยู่บนแนวคิดของจิตวิญญาณเสรี ทำให้ระบบไร้คนกลางที่เป็นคนส่วนน้อย ที่คุมทุกอย่าง แล้วก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างยาวนาน พวกนี้เอาออกไป มันคือจุดเริ่มต้นของระบบการเงินแบบ Decentralized ที่เปิดโอกาสให้คนส่วนใหญ่เข้ามามีส่วนร่วม ซึ่งการทำแบบนี้ได้มันยากมาก มันไม่เคยมีมาก่อน เพราะต้องเข้าใจทั้งเทคโนโลยี ต้องเข้าใจการเงินที่ลึกเพียงพอ ต้องสร้างให้คนเชื่อและศรัทธา และระบบที่สร้างขึ้นมาต้องแข็งแกร่งเพียงพอต่อการโจมตี ต่อการโกงทุกรูปแบบได้ ซึ่ง 10 กว่าปีที่ผ่านมา Bitcoin ก็พิสูจน์เรื่องราวเหล่านี้ได้หมดแล้ว ตอนนี้เราสามารถโอน Bitcoin ข้ามโลกได้ในเสี้ยววินาที ค่าธรรมเนียมน้อยกว่าการโอนผ่านบริการธนาคารต่างประเทศ Bitcoin มันเริ่มต้นจากการที่มีคนเห็นคุณค่า คุณสมบัติของ Bitcoin แล้วก็ชอบใช้งาน เชื่อมั่นไปจนถึงศรัทธา และมันก็เติบใหญ่จนคนทั้งโลก ทั้งรายเล็กรายน้อย สถาบันการเงิน ประเทศ เอาบิตคอยน์มาทำหน้าที่เป็นทั้งเงิน และก็เป็นสินทรัพย์ที่เก็บมูลค่าได้ ผมอยากจะถามว่าคุณสมบัติที่ว่านี้มันจะเป็นอากาศธาตุได้อย่างไร ถ้าบริษัทหนึ่งขายโค้ดที่ล่องลอยอยู่ในอากาศได้จนมีมูลค่า 2 ล้านล้านดอลลาร์ แล้วโค้ดของบิตคอยน์ที่ทำงานอยู่จะไม่มีมูลค่าได้อย่างไร จริงๆแล้วผมทำโมเดลอธิบายเรื่องการก่อเกิดมูลค่าของสินทรัพย์ต่างๆเอาไว้ รวมถึงบิตคอยน์ด้วย ก็ไม่ได้อยากจะเล่าซ้ำๆยาวๆตรงนี้ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ส่วนอีกเรื่องที่ Mr. Anti Bitcoin บอกไว้ ก็คือ Bitcoin เป็นการเก็งกำไร เป็นฟองสบู่ คือผมจะบอกว่ามันไม่มีสินทรัพย์ใดในโลกนี้ที่ไม่มีการเก็งกำไรนะครับ ให้ลองมองไปรอบตัวเรา มีสินทรัพย์ใดบ้างที่ไม่มีการเก็งกำไรบ้าง หุ้น อันนี้ตัวดีเลย ทอง หรือแม้กระทั่งเงินที่เราใช้กัน มันก็มีการเทรด มันก็มีการเก็งกำไรทั้งสิ้น และไอ้การเก็งกำไรนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย มันเป็นกลไกตลาด มันเป็นตัวสำคัญที่สร้างสภาพคล่องให้กับสินทรัพย์นั้น ตลาดไหนไม่มีสภาพคล่อง มันก็เป็นตลาดที่ตาย ไอ้ส่วนที่จะต้องไปพิจารณาก็คือคนที่เข้าไปเทรดในตลาด เขามีความรู้เพียงพอไหม เขาโดนหลอกหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่ต้องคิด ดังนั้นงานก็คือการให้ความรู้ความเข้าใจกับนักลงทุน ก็ไอเรื่องการเก็งกำไรที่เกินจากสิ่งที่เป็นจริงมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของ Pump and Dump ที่มีการสร้างข้อมูลเท็จ สร้างข้อมูลลวงให้กับคนส่วนใหญ่ แล้วก็ลากขึ้นไปราคาสูงๆ จากนั้นก็เทขายทิ้ง อันนี้แหละครับที่สร้างความเสียหายที่เรียกว่าฟองสบู่ แต่ขอโทษนะครับ เรื่องที่ว่ามานี้เกิดในตลาดที่เป็นเซ็นทรัลไลซ์ครับ มีเจ้าเป็นคนปั่นทั้งนั้นแหละ ผมว่าไปตรวจสอบตรงนี้ก่อนดีกว่า ดังนั้นสรุปในหัวข้อนี้เลยนะครับ Bitcoin เป็นสุดยอดวิศวกรรมทางการเงินที่เปิดโอกาสให้คนส่วนใหญ่ มีทางเลือกในการเอาหยาดเหงื่อแรงงานของตัวเอง มาบรรจุไว้เพื่อรักษามูลค่าที่ดีกว่าเก็บอยู่ในรูปแบบของเงินกระดาษ ส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เลย เรื่องของการเก็งกำไรในสินทรัพย์ การเก็งกำไรในสินทรัพย์มันก็เป็นเรื่องปกติของตลาด และ crypto ก็เปิดโอกาสให้คนตัวเล็กตัวน้อย มีโอกาสเทรดในตลาดโลกได้ โดยไม่ได้มีแรงเสียดทานมากมาย หรือการปิดกั้นจากคนส่วนน้อย โอเคนะครับ เอาละประเด็นถัดไป Mr. Anti Bitcoin กล่าวว่า Bitcoin ใช้ไฟเยอะมาก และก็ทำลายสิ่งแวดล้อม คือคำกล่าวหานี้เป็นคำกล่าวหาคลาสสิกนะครับ มีทุกวัน และผมเชื่อว่าเหล่า Bitcoiner ก็ตอบกันไปเยอะแล้ว หลากหลายมุมมองนะครับ แต่สำหรับผมผมอยากจะตอบในมุมมองนี้ครับ ลองให้ดูการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยนะครับ พวกเราต้องเสียอะไรบ้าง เงินงบประมาณในการจัดการเลือกตั้ง ซึ่งต้องใช้มหาศาล ป้ายหาเสียงเต็มท้องถนน กระดาษใบปลิวว่อนทุกพื้นที่ เงินหาเสียง เวลาของผู้คน และก็อีก 108,900 ที่จะต้องเสียไป เพื่อให้สิ่งนี้เกิดขึ้นมา แล้วทำไมคนถึงทำกัน ทำไมไม่ไปเปิดห้องประชุมเล็กๆ เอาคน10กว่าคนมานั่งแล้วก็เลือกกันเอง เสียแค่ค่ากาแฟค่าแอร์ไม่เท่าไหร่ ทำไมต้องมีการเลือกตั้ง ก็เพราะว่าการเลือกตั้งมันเปิดโอกาสให้คนส่วนใหญ่ มีสิทธิ์มีส่วนร่วมในการปกครอง คุณค่าที่ได้กลับมามันคุ้มกับเงินที่เสียไป การแบ่งสรรอำนาจจากห้องประชุมเล็กๆ มันประหยัดกว่า แต่มันคือเผด็จการครับ แล้วก็ผลประโยชน์ก็จะตกกับคนส่วนน้อย ด้วย logic นี้นะครับ ถ้าเรารับได้ว่าการเลือกตั้งเป็นสิ่งที่ดีที่ให้คุณค่ากลับมา งบประมาณที่เสียไป เวลาของผู้คนก็เป็นเรื่องที่คุ้มที่จะทำครับ แล้วผมถามต่อว่าการที่มีระบบการเงินที่ดีที่ decentralized ตัวหนึ่ง เปิดโอกาสให้คนส่วนใหญ่มีส่วนร่วมกับค่าไฟที่เสียไป มันทำไม่ได้หรอครับ สำหรับผมแล้วเมื่อ trade-off กับเรื่องนี้ ผมถือว่าค่าไฟกระจอกมากครับ และเชื่อเถอะครับ ค่าไฟที่เกิดขึ้น เกิดจาก node ที่ run Bitcoin ถึงที่สุดแล้วพวกนี้ก็จะเข้าหาพลังงานสะอาด เข้าหาพลังงานที่มีต้นทุนถูกเอง แล้วก็เมื่อถึงจุดนั้นก็เลิกพูดประเด็นนี้เสียทีนะครับ เอาละยังเหลืออีกหลายประเด็นในการ debate นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ผมจะทำแค่ 2 ประเด็นนี้ก่อน ถ้าใครคิดว่าเรื่องที่เล่าน่าสนุก แล้วก็เป็นประโยชน์ก็คอมเมนต์กันมาเลยนะครับ ผมจะได้มีแรงทำในตอนต่อไปอีก แล้วก็ท้ายสุดนี้นะครับ ใครอยากจะมาร่วมกลุ่มไลน์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยน เรียนรู้โลกคริปโตไปด้วยกัน ก็ให้คลิกลิงก์จอยมาตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่างครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ